สวัสดีครับสำหรับคนทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กๆ หรือองค์กรใหญ่ ๆ เลยเนี่ย ความท้าทายอย่างหนึ่งที่เจอกันหมดก็คือ จะคุมเรื่องเงินเงินทองทองยังไงให้มันอยู่หมัดที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้การควบคุมเงินสดกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นกันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยมันมีรายจ่ายยิบย่อยเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ค่ากาแฟให้พนักงาน ค่าแท็กซี่ ไปจนถึงบิลก้อนโตที่ต้องจ่ายให้ซัพพลายเออร์คำถามสำคัญก็คือ เราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูกใช้ไปอย่างถูกต้อง แล้วก็มีระบบที่คอยตรวจสอบอย่างดี เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลย เงินสดเนี่ยนะครับ คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงที่สุด ข้อดีก็คือมันใช้ง่าย สะดวก แต่ข้อเสียก็คือมันก็รั่วไหลง่ายที่สุดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเกิดจากความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ หรืออาจจะไปถึงการทุจริตเลยก็ได้ เนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการมีระบบควบคุมที่ดี มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นสำหรับทุกธุรกิจเลย โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาเริ่มจัดการจากเรื่องเล็กๆ กันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือพวกรายจ่ายยิบย่อยที่เกิดขึ้นทุกวันนี้แหละครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามได้ง่ายที่สุดเลย เครื่องมือแรกที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ก็คือ ระบบเงินสดย่อยครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้โดยเฉพาะเลยทำให้การทำงานมันคล่องตัวขึ้นเยอะครับ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ เงินสดย่อยเนี่ย มันก็เหมือนมีกระเป๋าตังค์สำรองไว้ที่ออฟฟิศนั่นแหละครับ คือเราจะกันเงินสดไว้ก้อนนึง ในวงเงินที่กำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเอาไว้จ่ายค่าอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าต้องมานั่งเขียนเช็คทุกครั้งเนี่ย โอ้โห คงไม่สะดวกแน่ ๆ แล้วมันทำงานยังไงล่ะล่ะครับ ง่ายมากๆเลยครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนเอง หนึ่ง คือ ตั้งวงเงินครับ ก็แค่เบิกเช็คมาเป็นเงินสดตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ สอง. พอมีรายจ่ายอะไรก็จ่ายจากเงินก้อนนี้ไป แล้วก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ด้วย และสุดท้าย สาม. พอเงินใกล้จะหมด ก็รวบรวมใบเสร็จทั้งหมดไปทำเรื่องเบิกชดเชย เพื่อเติมเงินกลับเข้ามาให้เต็มเท่าเดิม แค่นี้เองครับ หัวใจของระบบนี้ก็คือความสมดุลครับ หลักการสำคัญที่เรียกว่า Imprest System เนี่ยมันบอกไว้ว่า ไม่ว่าจะจ่ายอะไรไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเงินสดที่เหลือ มารวมกับมูลค่าของใบเสร็จทั้งหมด ยอดรวมมันจะต้องเป๊ะเท่ากับวงเงินที่เราตั้งไว้ตอนแรกเสมอ หลักการง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้การตรวจสอบมันทำได้เร็วและแม่นยำมากๆ เอาละครับ ตอนนี้เราจัดการกับรายจ่ายเล็กๆ กันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือการจ่ายเงินก้อนใหญ่ ๆ ที่มีความสำคัญ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องการระบบที่รัดกุมกว่านี้เยอะเลยครับ สำหรับรายจ่ายก้อนโตๆเนี่ย เราจะใช้ระบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับ มันต้องมีอะไรที่รัดกุมกว่านั้นเยอะ และนั่นก็คือหน้าที่ของระบบใบสำคัญครับ มันคือระบบควบคุมภายในที่ออกแบบมาเพื่อการจ่ายเงินจำนวนมากโดยเฉพาะเลย เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนมันโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้จริง ๆ ระบบใบสำคัญเนี่ยมันก็เหมือนเป็นด่านตรวจเข้มเลยครับ คือมันมีกฎว่าทุกการจ่ายเงินก้อนใหญ่ จะต้องมีการทำเอกสารที่เรียกว่า ใบสำคัญจ่ายขึ้นมาก่อน ซึ่งเจ้าเอกสารตัวนี้แหละครับ ที่จะต้องผ่านการตรวจสอบและอนุมัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ก่อนที่จะมีใครออกเช็คจ่ายเงินออกไปได้ ความรัดกุมของมันเนี่ยก็อยู่ที่ขั้นตอนที่ละเอียดมากๆ นี่แหละครับ คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นช่วงๆเลยนะ ตั้งแต่ช่วงจัดทำแล้วก็ตรวจสอบเอกสาร เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเลขทุกอย่างมันถูกต้อง ไปจนถึงขั้นตอนการอนุมัติ และบันทึกบัญชีโดยผู้มีอำนาจ และสุดท้ายคือขั้นตอนจ่ายเงินและแจ้งผู้รับ จะเห็นเลยนะคะว่าทุกย่างก้าวเนี่ยมีการแบ่งหน้าที่และตรวจสอบกันเองอย่างชัดเจน พอขั้นตอนมันรัดกุมขนาดนี้ ประโยชน์ที่ได้ก็ชัดเจนมากครับ หนึ่ง. คือเรามั่นใจได้เลยว่าการจ่ายเงินทุกครั้ง ถูกต้องและผ่านการอนุมัติมาแล้วจริง ๆ สอง. คือมันช่วยป้องกันการจ่ายเงินมั่วๆ หรือการทุจริตได้ดีมาก สาม. คือมันสร้างเส้นทางการตรวจสอบที่ชัดเจน และสุดท้ายมันช่วยลดความเสี่ยงจากการที่ต้องเก็บเงินสดไว้ในบริษัทเยอะๆ ด้วยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า โห ระบบมันดูซับซ้อนจัง แล้วถ้าเป็นกิจการที่เล็กมากๆ เจ้าของทำเองคนเดียว ไม่ได้ต้องการความซับซ้อนอะไรขนาดนั้นล่ะ มันจะมีทางเลือกอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมนะ คำตอบคือ มีแน่นอนครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็กมากๆ ก็มีทางเลือกที่เรียบง่ายกว่า นั่นก็คือ การบัญชีเดี่ยวครับ ซึ่งเป็นวิธีการทำบัญชีแบบตรงไปตรงมามากๆ เหมาะกับกิจการที่ยังไม่ใช่นิติบุคคล หรือคนที่ยังไม่ต้องการความซับซ้อนของระบบบัญชีคู่ พูดให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะครับ บัญชีเดี่ยวมันก็เหมือนกับการที่เราจดบันทึกรายรับรายจ่ายในสมุดบัญชีธนาคารส่วนตัวของเรานั่นแหละครับ เน้นความตรงไปตรงมา จดว่าเงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ แค่นั้นเลยไม่ซับซ้อน แล้วใครล่ะที่เหมาะกับระบบนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสุดๆกับกิจการขนาดเล็กมากๆ ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัท หรือเจ้าของกิจการที่อยากประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องการข้อมูลการเงินแบบพื้นฐานเอาไว้ดูเองภายในกิจการ ไม่ได้ต้องทำรายงานอะไรที่ซับซ้อนครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หัวใจสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การรู้จักระบบทั้งหมดหรอกนะครับ แต่อยู่ที่การเลือกใช้เครื่องมือที่มันใช่สำหรับสถานการณ์ที่มันใช่ต่างหาก ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือเราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานครับ ถ้าเป็นรายจ่ายเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทุกวัน ก็ใช้เงินสดย่อยไปเลยเพื่อความสะดวก แต่ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ อันนี้ต้องใช้ระบบใบสำคัญ เพื่อการควบคุมที่รัดกุม และสำหรับธุรกิจขนาดเล็กมาก ๆ ที่เน้นความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ก็เลือกใช้บัญชีเดี่ยวได้เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ระบบพวกนี้มันไม่ใช่แค่ขั้นตอนทำบัญชีที่ดูน่าเบื่อนะครับ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยสร้างการควบคุม ความปลอดภัย และประสิทธิภาพให้กับการทำธุรกิจของเราจริง ๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า วันนี้ระบบการเงินของกิจการที่เราดูแลอยู่เนี่ย มันรัดกุมและเหมาะสมกับขนาดและประเภทของรายจ่าย แล้วหรือยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ